ค่ะนี่ก็ไม้ละ25 บาทนะคะ ตอนย่างก็ยังไม่ย่างใหญ่อยู่นะคะพ
ตอนยังไม่ย่างใหญ่นะครับ
อย่างออกมาแล้วก็ได้
ไม่มีไม่ค่อยมี สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องปลายกุกกอกนะครับ
สวัสดีจ้า
<laughs> ถือผ้าถือมีดดีกว่าเนี่ย
สวัสดีค่ะมือเลอะนิดหน่อยนะคะ
<laughs>
ก็เลย
ขอโทษขออภัยนะเด้อที่ไหว้แบบนั้นนะครับ
ขอ จ้ะ นี่ก็น้องปาล์มใหม่เสียบลูกชิ้นนะคะ
นี่ อันนี้กำลัง
แยก
ซอยแยกตับแยกไตเอาไว้ ปิ้งขายอันนั้นอันนี้โครงวะ
มีโครงนะคะ โครงแล้วก็มีสะโพกมันด้วย
อ๋อโครงกับสะโพกอันนั้นน้องปาล์ม
เสียบลูกชิ้น
ทำ เสียบลูกชิ้นปลากับลูกชิ้นเนื้อนะครับ นี่เป็นตับกับไตแล้วก็โครง แล้วก็เนื้อไก่ด้วย กว่าจะได้เงินแต่ละบาทเนาะ
ใช่
มันก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่แล้วครับกำไรแต่ก็
ไม่ได้เยอะหรอกเราก็ทำไป
ดีกว่าจ่ายของเก่าไปอีก
เราก็ต้องหาเนาะค่ะเนาะทุกชีวิตทุกคนทุกคนก็ต้องดิ้นรนนะคะ
หาไปเลยหาไปเรื่อยๆนะครับ
ใช่
ได้เล็กได้น้อยผสมปนเปกันไป
ที่แรก ลงทุนที่แรกก็1,000 บาทนะคะก็ไปเรื่อยๆนะคะที่แรกก็ยังไม่มีปิ้งย่างเนาะมีแค่ส้มตำแล้วก็ทยอยมา
พอได้ค่าขนมน้องปาล์ม
ใช่
น้องปาย
แล้วก็มาทำปิ้งย่างต่อนะคะ
ครับปิ้งย่าง ร้านส้มตำก็เปิดใหม่
เมื่อก่อน ใช่ค่ะ ถ้าน่าจะหมักหมดเลยถ้ามีกะละมังใหญ่
หมักหมดก็เดี๋ยวก็มาอีกแชร์ไปก่อน
ไม่ถ้าหมักก็ต้องหมักทีเดียวเลย
มันแล้วแต่เธอ เดี๋ยวไปดูตอนใส่ไม้หนีบนะครับไม้ปิ้งนะครับ
ใช่
นะครับ นี่นะครับตอนเช้าเราก็ มา เตรียมตัวจะย่างแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีตอนเช้านะครับ
วันนี้สวัสดีด้วยพี่น้อง
บอกเป็นยังครับ นี่ก็ เป็น ส่วนเนื้อนะครับส่วนเนื้อไก่ วันนี้มีแค่ไก่กับ ไก่ <laughs> มีแต่ไก่กับไก่
ไก่ไก่ไก่ ไก่ไก่
มีเครื่องในไก่
ไม่มี ไม่มีเนื้อไม่มีเนื้อด้วย
นี่ก็เป็นร้านส้มตำนะครับร้านเล็กๆนะครับ ยังไม่มีทุนมาก ไปทีละอย่าง ครั้งแรกเราก็ เปิดร้านส้มตำแล้วก็ ซื้อ ไก่มาทีละอย่างครับ
ที่แรกซื้อโครงนะคะ
ที่แรกซื้อโครง ก็ซื้อเนื้อแล้วก็ซื้อตับ ไก่ ไปย่างกันเลยครับ ย่างกันเลย ย่างนี่ก่อนเนาะ
อืม ขาดแล้ว ขี้เกียจคนข้างเยอะ
ย่างเนื้อไก่ก่อนนะครับ นี่ อันนี้ 25 บาทนะครับ อะไร
นี่จะดู
นี่ราคา 25 บาท น่าอร่อยไหมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ คลิปช่องไปกกอกมีหลายอย่างหลายแนวนะครับ ทำคลิป จะทำคลิปหลายอย่างหลายแนวนะครับ คลิปช่องไปกกอก คลิปหาอยู่หากิน คลิปทำกับข้าว ย่างกันเลยครับ ย่างไก่
เราได้หน้าบ้านกันนี่ มันอยู่นี่ นี่มันอยู่ปีนจ้า โอ้ย ไม้หลุดเด้อ
ไปหรือเปล่า น้องก้อยไป เดี๋ยวก็ลืมขึ้นมา
ก็จอดให้จอดไว้
เออ เอาโค้งด้วย เอาเนื้อนี้
นี่ก็บอกแม่มันก่อน
ไปพ่อแม่
ได้เอาแก้วน้ำ
นี่ครับลูกค้าคนแรก
นี่นะคะนี่ก็ไม้ละ25 บาทนะคะ ตอนย่างตอนยังไม่ย่างใหญ่อยู่นะคะ
ตอนยังไม่ย่างใหญ่นะครับ
พอย่างออกมาแล้วก็ได้เท่านี้นะคะเนาะ ก็โอเคอยู่เลย นะคะ อันนี้ตับนะคะ เล็กเกินก็อาจจะกินเองนะคะ
มันหดมันหด
ใช่ค่ะที่แรกมันก็เต็มไม้อยู่เนาะ มันก็ย่างกับเต็มเลยนะคะ ก็ นะคะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมส่งกำลังใจมาช่วยกันด้วยนะคะ ให้สู้ๆกันต่อไปนะคะเนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ